I love, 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 I love you like la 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 la. I love you like la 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 la. I love, I love, I love you like la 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 la. I love you like la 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 la.
FC นี่คือลุคที่จะเข้าไป appointment นะครับ ตอนแรกที่เขา confirm appointment มานัดมันบ่าย 2นะ แต่ว่าคือเขาจะส่งลิงก์มาให้เว้ย แล้วก็ไอเวลานัดเนี่ยมันเด้งเปลี่ยนไปเรื่อยเลยอะตอนนี้คือจะบ่าย 4แล้วอะอาจจะไปทำ shopping vlog ให้เพื่อนๆดูนะคะ แล้วออกไปก่อนเลยดีกว่า ก็ไป standby อยู่แถวนั้นดีกว่า เพราะว่า <laughs> ตื่นเต้นมาก FC อยู่หน้าช็อป Hermes Rue de Sèvres นะครับ ที่ Rue de Sèvres เขามีคาเฟ่ให้นั่งด้วยนะครับสำหรับใครที่แบบว่าพาครอบครัวมาแล้วแบบไม่อยากให้รบกวนเนาะ ที่นี่แบบสีเยอะมากเลยสีนี้สวยนะเนี่ย โอ้โหผ้าพันคอแบบปักตาแตกเลยอะ FC ดูดิ นี่ในส่วนของ makeup เขียวอะโวคาโดอะโกฮาร์ดแวร์ไปเลยอันนี้น่ารักมากอ่ะอีดอก Kelly Doll 11,000 หนัง Epsom นะครับ สี Mount Sylvester ดีงามมากเลยอ่ะ FC ชอบว่ะ คือสวยมากนะ แต่โคตรหนักเลย นี่ก็สวยนะ FC ของผู้ชาย ในรูปมันสวยกว่าของจริงนะ ของจริงไม่สวยเลยคือสีแบวมาก ราคา ของเหมือนไม่ค่อยมีเลยอะตู้มันโล่งๆไงก็ไม่รู้อะ FC ซื้ออะไรดีวะ ตอนแรกว่าจะมาซื้อรองเท้า จะมาซื้อ Pop S ต้องหลายอย่างไม่มีของเลยอะ ดูราคานะจ๊ะ แหวนอันนี้จึ้งมาก FC เป็นคนแบบใส่หมวกไม่ขึ้นจริงๆว่ะตลกว่ะ รอยมันนะครับ เป็น สีรุ้งเก๋ดีนะ เลือกสี เลือกหัวได้หมดเลย คือ hostess อะหน้าตาเหมือนทามาร่ามาก เราก็แบบว่านางเป็นทามาร่าหรือเปล่าวะเราก็ไปชมนาง นางก็แบบดีใจอะไรเงี้ย เปิดรูปทามาร่าให้นางดู ตอนนี้เอสก็รอเซลล์อยู่นะครับว่าเซลล์จะว่างมาเมื่อไหร่อะไรเงี้ย ก็ตื่นเต้นมาก ก็บอกนางบอกว่าดื่มอะไรไหมบอกว่าขอดื่มเหล้าก่อนละกัน เพราะว่าเข้าห้องมืดอะหลายรอบมากเลยนะ แต่ทุกครั้งก็ยังตื่นเต้นอยู่ ครั้งนี้ก็ยังตื่นเต้นอยู่ทุกครั้ง คือเนี่ยกินแชมเปญไปแก้วหนึ่งในเวลาแบบประมาณ 2 นาทีอะคือตื่นเต้นมาก ไม่รู้ว่าจะยังไง เพราะช่วงนี้มันเป็น fashion week ด้วยอะพวก fashionista แบบเมื่อกี้เจอแอนนาเดโลรุโซคิดดูดี ว่าแบบเออช่วงเนี้ยของมันน่าจะแบบ เยอะแหละ แต่ว่าของเขาน่าจะให้เซเลบริตี้เยอะ เราก็เลยแบบตัวเล็กๆ รอวนไปก่อนนะ รอไป โหโคตรสวยเลยสี Kelly Pochette มาเข้าห้องมืดที่ Rue de Sèvres นะ <laughs> จะได้อะไรคะ อยู่ Faubourg นะครับถ่าย display ที่ Hermes ให้ดูนะครับ เปลี่ยน display ใหม่แล้วว่าส่วนมากเขาจะเน้นขายเฟอร์นิเจอร์มากกว่า FC ดูดิ มีอะไรก็ไม่รู้ ถ้าแสงไม่ชัดขอโทษด้วยนะครับ เพราะมันกลางวันพอดีเลย อ้ายกระเป๋ารุ่นนี้จึ้งมาก มันคือรุ่นอะไรอ่ะ ร็อกป่ะ มันคล้ายๆ cargo เลยอ่ะ มันคือ cargo เว้ย มีนี่ด้วย Picotin cargo นี่ store ข้างใน Faubourg นะครับ นี่กระเป๋าผู้ชายนะครับ 5,850 อันนี้น่ารักมากเลยอ่ะ ดีเปช Birkin เฟเฟ อันนี้ mini Kelly นะครับ น่าจะเป็นสีชัยอ่ะ สวยมากเลยดูราคาหน้าช็อปนะครับ 6,100 เอง อันนี้สีโก สวยมาก อันนี้หนังออสทริชน่าจะเป็นไซส์25พามาดู Kelly Dash นะครับ หนังออสทริช 11,400 สี lime โอ้ยอยากได้อันนี้มากเลยอ่ะ Birkin Cargo อ่ะ ดูราคาหน้าช็อปดิไซส์25อันนี้ Picotin Cargo นะครับ ร้านนี้ Birkin Cargo น่าจะไซส์30 16,000 mini Lindy นี่ราคาหน้าช็อปนะครับ นี่น่าจะเป็น Special Order นะครับสามสีสวยงามมากเลยอ่ะ อันนี้น่าจะเป็นหนัง Barenia ป่ะ7,700ไซส์25อลังการมากที่ Faubourg Birkin กระสือนะจ๊ะถอดไส้ได้ อุ้ยใบนี้น่ารักมากเลยอ่ะ FC เฮ้ยคือใบนี้แบบโคตรสวยอ่ะ ของจริงนะ 9,000 ยูโรไซส์25อันนี้ไซส์30คือแบบจึ้งมากอะ FC 9,800โอ้ยสีแบบพิเก้สวยมากอะ Lindy โอ้โห cargo คือที่สุดแล้วอะ FC mini Lindy นะครับ อุ้ยตัวเฮียนี่ราคาแรงมากเลย3,000อีดอก แสนกว่านะจ๊ะ มินินะจ๊ะ อุ้ย Herbag รุ่นนี้ดูในรูปมันไม่สวยนะ ของจริงมันน่ารักเลยนะ ที่เป็น cloth อย่างเงี้ยเหมือนคล้ายๆผ้าทวีดเลยอะ ของจึ้งๆเยอะมากอะ FC ดูดิ ของจริงมันสวยเลยนะ ดูในรูปมันไม่สวยนะ ของจริงมันโอเคเลยอะถ้วยชามลำไหเต็มไปหมดเลยนะครับ ใครหาที่ local boutique ไม่ได้มาหาที่นี่ คือของแต่งบ้านสวยๆทั้งนั้นนะ FC ใครแบบบ้านสวยๆเนี่ยคือแบบมาซื้อของแต่งบ้านได้เลยนะ ลูกโลกในตำนานนะจ๊ะ โลก Hermès ลายม้า อุ้ยช่างดองเส้นนี้สวยนะ ราคาแบบไม่ได้แรงมากอะ200,000โอเคเลยอะ อันนี้น่ารักจัง จิวเวลรี่แบบสวยๆทั้งนั้นเลยอะดูดิ หาไอเดียทำยอดให้ FC นะ ดูราคาของ เนี่ยมาดูเอานะ ไอเดียทำยอด อันนี้โอเคอยู่นะ 3,800 ดูไม่เยอะดี อันนี้เพชรคือจ๊าบมาก สวยๆทั้งนั้นเลยอ่ะ โห อันนี้ขนลุกมาก แสนกว่ายูโร FC ดูราคานะจ๊ะ ปังมากอันนี้ เฮ้ยแหวนอันนี้สวยว่ะ 1,500 ยูโรเองอะ Luggage ด้วยอ่ะ FC งงมาก 32 จริงมันก็ไม่แย่นะ ราคา 9,050 ยูโร สีนี้สวยไม่ไหวแล้วว่าราคานั่นนะครับ 40,000 ยูโร Ready to go น่ารักมากเลย อยากได้อ่ะ สวยมาก แต่โคตรหนักหนักแบบไม่ไหวแล้ว หนักมากเลยแต่สวยมากเลยนะใบเนี้ย นะครับ Kelly Depeche แต่ว่ามีซิปข้างหน้าเก๋ดีนะ หนักเลยอ่ะ พอสมควร โคตรเจ๋งเลยว่ะ แต่ 7,400 ยูโรอ่ะ ราคาเออ พอๆกันเท่ากับ Kelly 25ประมาณนั้นอ่ะอุ้ยอันนี้น่ารักอ่ะ แม็กซ์ซามเป็นสเก็ตบอร์ด เดี่ยว suede แบบ feel สวยมาก 5,800เป็นรองเท้าผู้ชายนะครับ แก่มาก คราวนี้มาแบบของไม่มีเลยนะ ของน้อยมากเลย FC นี่สวยว่ะ แต่1,300 ยูโรอะราคาแรงอยู่นะ เหมือนเป็นราคาบูธเลยเท่ากันเลยอะอันไหนดีกว่ากันวะเฮ้ยน่ารักมากอะ <laughs> อยากได้ ช่วยด้วย อันนี้กระเป๋ารุ่นใหม่นะครับ ที่เขาพยายามจะขายนะ ก็หน้าตาอุบาทใช้ได้เลยอะกรีดมินิน่ารักมาก ดู ตอนนี้อยู่หน้า Hermès จอร์แซงนะคะ แถวยาวมาก FC ช่วยด้วย รับบทนางต่อแถวนะจ๊ะ สวยขนาดไหนมาปารีสก็ต้องต่อแถวจ้ะ Too much
No.
นี่สาขาจอร์แซงนะครับ ของช่วงนี้ไม่ค่อยมีเลยอ่ะ FC คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ เขาจำกัดจำนวนคนเข้า
This one
โอ้ย this one is your style, not mine.
is my style. Oh, really? You don't like this?
สีสวยมากเลยอ่ะ ผัวบอกว่าเหมือนรองเท้าไดมันอีดอกคู่ละ40 Let ask maybe if they have. รองเท้าชะนีนะคะ คู่นี้สวยอะชอบ อุ้ยอันนี้สวยอะ 930 ยูโร ลายนี้สวยดีนะเอ็ดว่า ตายไปเลยราคาดอกอันนี้เยอะมากอะโคตรใหญ่เลย แต่ราคาไม่แรงอะนาฬิกาโคตรไม่สวยเลยแต่ละอัน ให้ผัวลองรองเท้านะจ๊ะ ใหญ่มากจ้ะ ไม่มีที่อะไรขายเลยจ้ะ
No luck with the ring. No.
Finally <laughs> got something.
Yeah, it's a nice one.
This one look too big.
Nice, yeah. This is large, yeah.
<laughs> คือกระเทยคอใหญ่แล้วมันดูเดี๋ยวมันติดคอ ซองที่ลาดูเล่คือดีมาก มาวันสุดท้ายนะครับ ก่อนจะขึ้นเครื่อง ที่จอร์จแซงนะครับโอ้ยตื่นเต้นมากเลยอ่ะ วันนี้มากับสามีนะครับ นะครับ น่ารักดีนะ Panama hat ถึงใบที่โดนขโมยไปอ่ะ สีแบบเนี้ยสวยมากเลย FC มาเข้าห้องมืดที่จอร์จแซง พบุตรสามีของฉันนะ ตลอดเลยอ่ะ ขี่ม้าขาวมาช่วยตลอดไม่มีใครดีเท่าเธออีกแล้วที่รัก
รู้ว่าเสือก รู้ว่าคัน but you have to wait. รับงานเอ็นค่ะ ติดต่อพรีเซนเตอร์สาวสวยได้ตามที่อยู่ที่ให้ไว้ด้านล่างนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ บาย